สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับคลิปนี้ก็ ที่ได้กล่าวไปนะครับว่าจะเป็นในส่วนของ ถัง Spider-Man Bucket Set ในเซต B นะครับผมก็นี่ครับมาดูกันครับว่าเซต B นะครับแตกต่างจากเซต A ยังไงครับผมนี่ครับดู รอบๆกล่องนะครับผมเห็นไหมครับความแตกต่างของตัวอาคารนะครับคือสีนะครับผมนี่ครับสีก็จะเป็นตัว Spider-Man นะครับผมนี่ครับนี่ก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมก็ด้านหลังนะครับจะเป็นตีโลโก้เหมือนกันนะครับเป็น Spider-Man แบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าทางด้านข้างนะครับจะแตกต่างกันนะครับผม แล้วก็ฟิกเกอร์อยู่ตรงไหนก็อย่างที่บอกนะครับอยู่ทางด้านในครับผมนี่ตัวนี้เนี่ยฟิกเกอร์เนี่ยจะแอบตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะครับผม นี่ครับ ใหญ่แบบ ดูอลังการครับผมนี่ โอเคครับนี่ครับประมาณนี้ก่อนจะไปดูรายละเอียดเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวถังกันดีกว่านะครับผมตัวถังเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับกับ ในถังของเซต A นะครับคือด้านในก็เป็นด้านข้างก็เป็นพลาสติกนะครับส่วนด้านในก็จะเป็นเหมือนพลาสติกบางนะครับใสเหมือนกันนะครับผมก็อย่างที่พูดไปนะครับเราสามารถนำ ไฟนะครับผมเป็นพวก LED นะครับผมสีต่างๆนะครับมาใส่ด้านในได้นะครับเวลาเราใส่เนี่ยก็ ตัวอาคารเนี่ยก็จะเหมือนแบบมีไฟนะครับผมอยู่ภายในอาคารนะครับผมก็ถือได้ว่าสวยนะครับเอาเป็นแบบวางโชว์ ก็จะสวยขึ้นนะครับเวลามันมีไฟอยู่ทางด้านในนะครับผมเนี่ยด้านในก็จะเหมือนกันนะครับผม ด้านบนก็จะเหมือนกันก็จะเขียน Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับผมเหมือนกันเลยครับ ด้านล่างก็จะเหมือนกันนะครับแต่แตกต่างกันที่นะครับด้านข้างกับด้านหน้านะครับผมนี่จะแบบรูปแบบลวดลายจะแตกต่างกันนะครับผมก็ลวดลายก็จะเป็นลวดลายเดียวกับฟิกเกอร์ที่แถมมาให้นะครับผมนี่ตัวฟิกเกอร์ก็ถือได้ว่า ค่อนข้างที่จะสวยนะครับรายละเอียดตัวนี้ก็ การลงสีเนี่ยดูดีกว่าตัว ในเซต A นะครับตัว Spider-Man นะครับผมแต่ว่า ก็ถามว่าเลอะไหมตัวนี้ไม่เลอะนะครับแต่ว่าสีอาจจะขาด แล้วก็มีเลอะบ้างนะครับสีขาดหายไปอย่างเช่นแบบ ลวดลายเหมือน ตรงท้องนะครับแมงมุมนะครับด้านหลังนะครับผมเห็นครับตรงเหมือนเขี้ยวแมงมุมนะครับคือสีมันจะลงไม่เต็มนะครับผม สีแดงจะขาดหายไปครับ รายละเอียด detail ก็ค่อนข้างดีนะครับตัวฟิกเกอร์เป็น พลาสติกนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเหมือนกันนะผมน่าจะเป็นพลาสติกตันนั่นแหละครับหน้าตาถือได้ว่าดูเอาเรื่องเหมือนกันนะผมนี่ครับ detail รายละเอียดก็ ตัวใหญ่กว่าตัว เซต A นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะเอาเซต A ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่จะเป็นเซต A นะครับดูครับขนาด ของฟิกเกอร์นะครับจะแตกต่างกันนะครับผมมีขนาดที่ใหญ่กว่าประมาณ2เท่านะครับผมราคาเท่ากัน 590 บาท แต่ว่าตัวฟิกเกอร์ได้มาไม่เท่ากันครับผมก็ ถ้าใครมีงบนะครับผมจำกัดนะครับผมแนะนำนะครับผมมีแบบยังไงก็ซื้อเพียงแค่ตัวเดียวนะแนะนำตัวนี้น่าจะดูคุ้มกว่านะเพราะว่าลักษณะตัวเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็การติดนะครับผม ตัวฟิกเกอร์นะครับแหมมันจะมีรูบอกไว้ครับนี่ครับเป็นรูตรงนี้กับทางด้าน หน้านะครับผมแล้วก็ติดเข้าไปตรงนี้จะเป็นในส่วนของมือนะครับผมก็ใส่เข้าไปเลยครับ ส่วนอีกอันหนึ่งครับจะเป็น ตัวของเท้านะครับผมรูตรงนี้คือจะใส่บริเวณของเนี่ยอยู่ด้านท้ายของบั้นท้ายนะผมตัวนี้ก็เป็นเท้านะครับ ก็ใส่ทางด้านล่างครับผมก็ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยครับผมมือก็เสียบเข้าไปครับ ถัดมาก็ตรงบั้นท้ายนะผมตรงตูดนะครับ ก็เสียบไปทางด้านข้างแบบนี้เลยครับผมดันเข้าไปครับ นี่ดันไปจนสุดเลยนะครับผม โอเค พอเราดันจนสุดแล้วก็ ฟิกเกอร์ก็จะประมาณนี้นะผมจะเป็นท่าทางเหมือนหันไปทางด้านขวานะครับ ตัวเซต A เนี่ยจะหันไปทางด้านซ้ายนะครับผมด้านซ้ายของฝั่งเรานะ ก็ถือได้ว่า เป็นกล่องและฟิกเกอร์เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าเซต A นะครับถามว่าคุ้มกว่าไหมก็มันก็คุ้มกว่าอยู่แล้วเพราะว่าราคาเนี่ยมันเท่ากันนะผม590 บาทอ๋อตอนที่แบบเซต A ไม่ได้พูดไปนะครับ มันจะได้เป็น ในส่วนของถังป็อปคอร์นนะผมแล้วก็ได้แก้วน้ำนะผม1แก้วนะผม แยกไหมต้องบอกว่า ถ้าหน้าโรงไม่แยกนะครับ แต่ว่าที่ผมไปเนี่ยสาขาที่ผมไปเนี่ยมันจะมีอยู่จุดจำหน่ายอยู่ 2 จุด คือจุดหน้าโรงกับจุดทางด้านล่างนะครับ ปกติแล้ว major มันจะมีทางจุดทางด้านล่างที่แบบขายลูกค้าที่แบบไม่อยากจะขึ้นไปทางด้านบนอันนั้นน่ะ คือไม่รู้สาขาอื่นเป็นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าสาขาที่ผมไปเนี่ยถ้าซื้อหน้าโรงเนี่ยไม่สามารถที่จะแยกตัวของป๊อปคอร์นได้นะครับ แต่ว่าถ้าซื้อสาขาด้านล่างนะครับเราสามารถแยกป๊อปคอร์นเป็นถุงได้ แล้วก็ตัวแก้วน้ำนะครับจะแยกสามารถแยกเป็นเลือกเป็น ในส่วนของ เป็นเป๊ปซี่กระป๋องจะแตกต่างจากหน้าโรงนะครับผมโอเคก็ ตัวนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเซต B นะครับผมเดี๋ยวไว้ดูติดตามในเซต C นะครับผมจะเป็นยังไงแล้วก็มาดูคลิปนะครับว่าทั้งหมดนะครับรวมกันแล้วจะเป็นยังไงครับผมโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีใครมีคำถามก็ถามมาได้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าคลิปหน้าก็เป็นเซต B ครับผมมาติดตามชมกันครับผมไปแล้วครับเจอครับ สวัสดีครับ